I'm wide awake. I'm wide awake. I'm wide awake. Yeah, I was in the dark. I was falling hard with the open heart. I'm wide awake. A little little star so wrong นะคะคือคือไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้ว ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรจริงๆแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตก เดี๋ยวนี้พระอาทิตย์มันตกแบบ มันผิดจุด ปกติมันจะตกตรงนี้แล้วมันจะเหลือเวลา แต่ว่าพระอาทิตย์มาตกขอบนี้ทำให้ตึกบังแล้วทีเนี้ย ฉันจะไม่ได้แสงทองแล้ว นะคะ น้อยมากนะคะ พอรีบอัดไอ้คานนี่ก็บังดิฉัน พอมาอัดตอนที่แบบเอ้ยแสงเริ่มแบบหายหายไปก็ พระอาทิตย์ตก แล้วก็ตึกบังชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องเรื่องหนึ่งที่ฉันคือทำสคริปต์ไว้นานมากแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดสักทีนะคะ เพราะยังรู้สึกว่าเออ ไม่รู้ว่ามันจะเออมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่กับใครอะไรได้บ้างนะคะ แต่คิดว่ามันก็น่าจะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เรื่องคนอื่นเรายังรู้เลยนะคะ แล้ว เรื่องของร่างกายของเราเราจะไม่รู้เลยเหรอ วันใดถ้าเราเสือกเรื่องของคนอื่นจนพอใจแล้ว เรากลับเข้ามาดูตัวเราข้างในบ้างก็ได้นะคะ และแก้วแมวมีวางขายแล้วนะคะ ติดต่อกันมาได้เลยค่ะ วันนี้พี่จะมาพูดเรื่องของจักระ บางคนก็เคยได้ยิน บางคนก็ไม่เคยได้ยิน ที่พี่มาพูดเนี่ยเพราะว่าตอนเช้าๆพี่จะอ่านหนังสือ หนังสือ <laughs> หนังสือนะคะ ช่วงแปดโมงเช้านะคะ ใน TikTok อีกช่องนึงของพี่ชื่อช่องนี้นะคะ แปดโมงเช้าเจอกัน แล้วมีคนมาถามว่า เออ จักระคืออะไรคะ อ่า ดิฉันก็อธิบายแล้วฉันก็รู้สึกว่า เฮ้ย กูทำสคริปต์เรื่องนี้ไว้นี่หว่า แล้วยังไม่ได้พูดเลย แล้วคิดว่า เออ ลองเอามาพูดดีกว่า เพราะว่ามีหลายคนนะคะ ขอมา ซึ่งจักระเนี่ยมันเป็นศูนย์พลังงานนะคะ ที่เป็นศูนย์พลังงานหลักร่างกายที่อยู่ตรงกระดูกสันหลังของเราอะเจ็ดศูนย์พลังงานใหญ่นะคะ ในใน body ของเรา คือมันมีมากกว่านี้แหละ แต่เราพูดแค่แบบสำคัญสำคัญ คือมีอยู่เจ็ดจุดนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ เอ่อ ทำโยคะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุ้นชินกัน มันจะมีเจ็ดสี คุ้นๆไหมทำไมมันมีเจ็ดสี เจ็ดทรง เจ็ดวัน อะไรอย่างเงี้ย คือโลกนี้มันมีอยู่เท่านี้นะคะ มันจะเป็น feel feel นี้อะไรเจ็ดเจ็ดนะคะ เหมือนสีรุ้ง และจักระเนี่ยนะคะ แต่ละฐานเนี่ยมีผลต่อสภาพอารมณ์ของเรา แล้วก็ชีวิตของเราด้วยนะจ๊ะ มันไม่ได้มาโบโบเบเบมีไว้เฉยๆนะจ๊ะ เออ ไอจักระเนี่ยพี่รู้ครั้งแรกเนี่ย ตอนที่พี่เรียนการแสดง ซึ่งมันเป็นอะไรที่กูโคตรงงเลย ดิฉันไปเรียนการแสดงที่หนึ่งที่แบบว่าปังมากๆนะคะ ดิฉันแอบพูดว่ามีดาราหลายคนไปเรียนนะคะ คือเขาจะสอนในเรื่องของการเปิดปิดจักระ ซึ่งนั่นมีผลต่อ อารมณ์และการใช้ชีวิตของตัวละครตัวนั้น มันเห็นผลมากๆนะคะ คือจักระมันต้อง balance ถ้าส่วนไหนไม่ balance เนี่ยมันก็จะเกิดความผิดปกติ อาจจะไม่ประกอบทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าจักระมีทั้งหมดเจ็ดศูนย์พลังงานใหญ่ด้วยกันที่มันจะติดกับพวกต่อมไร้ท่อต่างๆ มันจะเป็นเหมือนดอกบัวหมุนหมุน เอ่อ มันจะมีไล่ระดับกันไปนะคะ ตั้งแต่การสั่นสะเทือนจากต่ำไปสูงนะคะ เรามาเริ่มที่จักระแรกกันเลยดีกว่านะคะ จักระแรกนะคะคือ root จักระนะคะ มันจะอยู่ตรงฝีเย็บนะคะ ก็คือก้นกบนะคะ สีของจักระนั่นคือสีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยคือสีทางโลกนะคะ สีเดียวกับโลก เฮ้ย โลกสีแดงเหรอ หนูเห็นโลกเป็นสีฟ้า ไม่รู้ค่ะ อ่านมานะคะ ครูสอนมาแบบนี้อะค่ะ จักระนี้นะคะ เป็นจักระ masculine นะคะ ธาตุดินเชื่อมต่อกับ adrenal gland นะคะ <laughs> อ่านถูกปะไม่รู้นะคะ adrenal gland ต่อมนี้นะคะ เกี่ยวกับทางโลกเรื่องการต่อสู้ survival mode นะคะ การเงินความกลัวนะคะ ถ้าจักระนี้ balance นะคะ จะมีความ secure ความมั่นคงกล้าเผชิญหน้า แล้วมีความ grounding นะคะ แต่ถ้าเกิดมัน close ล่ะ มันปิดล่ะ จะมีความ insecure ซึ่งมีความไม่ปลอดภัยนะคะ หวาดระแวง ความกลัว มีปัญหาทางด้านการเงิน ชีวิตติดขัดอะไรต่างๆ นานานะคะ แล้วถ้าเกิดมัน blow up ล่ะ เปิดมากเกินไป จะมีความโลภหลงไหลในวัตถุจนมากเกินไป หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบมีเรื่องนะคะ อารมณ์ขึ้นง่าย สังเกตอย่างละครไทยนะคือตัวอย่างเลยนะคะ ความไม่ balance ของ root จักระนะคะ เอะอะเราจะไหมคะ ตบ แย่งผัว แย่งเมีย แย่งสมบัติ เป็นความถี่ที่แบบ ต้องสู้ถึงจะชนะ <laughs> แล้วก็การ healing ของ root จักระนะคะ ก็ทำด้วยการ grounding นะคะ การถ่ายเทพลังงานบนพื้นดินนะคะ รับพลังงานจากแม่ไกอาขึ้นมานะคะ เอาเท้าเปล่าเนี่ยเหยียบดินเหยียบหญ้าไปเลยค่ะ feel feel นี้นะคะ หากมีความคิดอยากจะเหยียบหน้าใครสักคน คุณลองไปเหยียบหญ้าดูก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เกิดการประทะกันเกิดขึ้นนะคะ หลายคนมีความโกรธนะคะ ก็ลองไปออกกำลังกายดูนะคะ จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ไปจิม ไปค่ายมวย ไปต่อยมวยนะคะ ดีกว่าต่อยหน้ามันนะคะ เดี๋ยวมันฟ้องเอานะคะ ฉันจะบอกไว้เลยนะคะ แล้วออกกำลังกายแล้วนะคะ ไปนวด ไปแช่น้ำนะคะ อยู่กับคนที่ proactive นะคะ คือคนที่ไม่ขี้เกียจ ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แล้วก็ลงมือทำนี่นะคะ จะช่วย healing กับ root จักระได้นะคะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆนะคะ คร่าวๆกรุบๆจักระที่สองนะคะ sacral จักระนะคะ จะอยู่ตรงท้องน้อยนะคะ สีของจักระนี้นะคะ จะเป็นสีส้ม สีแห่งความ joyful ความ joy joy ความเบิกบาน ความสดใส เป็น feminine จักระธาตุน้ำนะจ๊ะ เกี่ยวกับอารมณ์นะคะ สังเกตเลยคือตอนผู้หญิงมีประจำเดือนอารมณ์จะไม่คงที่นะคะดิฉันบอกไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็การสร้างสรรค์ การ create นะคะ สังเกตว่าอะไรคะ เราสร้างลูกจากจักระนี้ค่ะแล้วก็เรื่องเซ็กส์ต่างๆนะคะ ถ้าเกิด balance จะมีความ joy นะคะ มี passion ทางด้านเอ่อเซ็กส์นะคะ แต่ถ้า close ก็คือจะยังไงคะ มันจะมีความเก็บตัวเบื่อหน่ายนะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจนะคะ ไม่มีความใคร่ คนที่รู้สึก shame ตลอดเวลา ดูถูกตัวเอง โทษตัวเอง feel นี้เลยนะคะ ใครเป็นบ้างคะ เหงาเหงาจับจด ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่ามัน open มากเกินไป มัน blow up เนี่ย ก็จะเป็นอาการที่ใช้อารมณ์ซะส่วนใหญ่นะ ก็จะติดเซ็กส์นะคะ คุณหรือเปล่า <laughs> อ่า เราจะ healing จักระเอ่อนี้ได้นะคะด้วยการ movement ออกไปข้างนอกพบปะผู้คนนะคะทำอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน comfort zone ให้อภัยตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะจ๊ะ ฉันเคยได้ยินว่าถ้าเกิดจักระนี้ถ้าเราแบบโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นที่มาของโรคด้วยนะ จริงๆแล้วทุกจักระ ถ้าเกิดว่า มันปิดหรือมัน close หรือว่ามันพลังงานมันกักมากเกินไปมันจะเป็นโรคเอานะเธอฉันจะบอกให้จักระที่สาม solar plexus จักระนะคะ อยู่ตรงท้องนะคะ นั่นคือสมองที่สองของเรานะคะ สติปัญญาสัญชาตญาณความ gut feeling นะคะ มันจะมาอยู่ตรงที่ท้องนะคะจักระนี้คือสีเหลืองนะจ๊ะ เป็นจักระ masculine ธาตุไฟ เกี่ยวกับอะไรคะ อีโก้อัตตา ความมั่นใจ ปัญญา ความมุ่งมั่น will power ต่างๆนะคะ I'm unstoppable I'm a Porsche with no brake อันนี้จักระนี้เลย open มากๆนะคะ ถ้า balance นะคะ คุณจะมี ego ที่ balance คือ healthy ego นะคะ มาจากความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มี identity ที่ชัดเจน ซึ่งนั่นจะทำให้เราสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ถ้าทาง spiritual เนี่ยเขาจะมองว่ามี ego นั้นไม่ดีเลยอะไร feel นี้ แต่พี่ก็มองว่า เอ้ย มีบ้าง <laughs> มีหน่อยแบบ healthy healthy กรุบกรุบนะคะ ถ้าเกิดมันปิดเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเป็นไงคะ ไม่มีตัวตน ไม่มี identity เลย และถูก influence ไปทางนู้น ทางนี้ทีนะคะ จะทำอะไรตามคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เริ่มทำอะไรบางอย่าง แต่พอเบื่อก็จะเลิกทำ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองดีไม่พอ ฉันจะบอกเลยว่าคนติดจักระหนึ่ง สอง สามเยอะมาก จริงๆ คนติดเยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมัน blow up นะคะ มันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะสำคัญตัวเองจนเกินเหตุนะคะ feel มั่น มั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ ไม่ฟังใครนะคะ ตัวเองถูกอยู่คนเดียวนะคะ ยึดติดกับตัวตนที่สร้างขึ้นมาและถอดออกไม่ได้ เออ เรา healing จักระนี้นะคะ ด้วยการที่หา challenge ให้ตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นการตื่นเช้าไปออกกำลังกาย ถ้าเราทำได้บ่อยๆ เราจะ confidence มากขึ้น แล้วก็จะนับถือตัวเองมากขึ้นนะคะ ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เอาแบบกรุบๆจักระที่สี่คือ heart จักระ ตรงนี้คนก็ติดกันเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นจักระที่สำคัญมากๆนี่ จักระหัวใจ หัวใจไม่ใช่ห้องนอน ไม่ค่อยใส่กลอน ไม่ต้องปิดเอาไว้ กุญแจก็ไม่ต้องมี เหลือเพียงแต่ใจดีๆ ก็เข้ามาสิ เปิดประตูเข้ามา เคยได้ยินหรือเปล่าเพลงนี้นะคะ ถ้าเคยได้ยินแปลว่าคุณแก่ค่ะ <laughs> นะคะเป็นจักระตรงกลางที่เชื่อมทางโลกและ spiritual นะคะเป็นจักระที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี่เลยนะคะใครติดบ้างใครติดบ้าง <laughs> อีดอกติดกันเยอะกูรู้จักระนี้สีเขียวนะคะเชื่อมต่อกับต่อมไทมัสนะคะเป็น feminine จักระธาตุลมนะคะก็จะเป็นแบบ receive นะคะแล้วก็ feeling รับและรู้สึกแล้วก็ relationship กับทุกสิ่งทุกอย่าง คือความสัมพันธ์กับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ที่จักระนี้นะคะที่ฉันเรียนมามันจะมีสีชมพูตรงกลางด้วยมันไม่ได้เป็นแค่สีเขียวมันเหมือนแตงโมอ่ะแกมันจะมีสีชมพูตรงกลางนะคะมันคืออะไรรักไร้เงื่อนไขนะคะรักตัวเองค่ะอุ้ยน่ารักมากกูก็ไม่รู้ว่าเขามโนกันไปเองหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ดูดูเก๋ดีนะคะคอนเซปต์เขา บางศาสตร์บางที่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยสีทองนะคะกูไม่รู้ชื่ออะไรแล้วช่างแม่งมันนะคะเอาเป็นว่าเอาหลักๆขำๆไปก่อนที่แบบที่เจอได้หาเจอได้อะหลักๆไปก่อนไม่ต้อง advance มากไม่ต้องประหลาดมากนะคะก็เป็นสีเขียวนะคะแล้วก็ข้างในเป็นสีชมพู unconditional love ถ้า balance มันจะเป็นยังไงคะก็จะมีความรักความเมตตาให้และรับความรักได้นะคะมองโลกเป็นหนึ่งเดียวกันทุกอย่างเชื่อมโยงกันนะคะถ้าจะกลับปิดนี้ปิดมือจะเย็นนะคะมันก็เป็นผลกับร่างกายนะเป็นโรคหัวจงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ให้อภัยรับความรักไม่ได้ให้ความรักตัวเองไม่ได้กลัวการโดนปฏิเสธไม่เห็นใจใครวิจารณ์ตัวเองเหงาอิจฉารู้สึกไม่คอนเน็กกับใครคือจะมีคนบางคนที่แบบให้ความรัก กับทุกคนนะให้ได้แต่รับความรักไม่ได้แก เป็นอะไรจักระตรงนี้คุณอาจจะปิดคุณอาจจะต้องบริหารตรงนี้นิดนึงนะคะถ้ามันมากเกินไปเนี่ยก็จะมีความงุ้งงิ้งจนเกินไปนะคะซึ่งฉันเป็น <laughs> เอองงมากนะคะต้องการความรักนะคะ attention จากภายนอกหรือติดคนรักแล้วก็ห่วงชาวบ้านมากเกินไปนะคะที่ฉันคิดว่าอุ๊ยดิฉันโบอัพหรือเปล่า ดิฉันโบนะคะอุ๊ย ถ้าใคร under สิบแปดก็ so sorry ด้วยนะคะเรา healing จักระนี้นะคะได้ด้วยการที่เขียนขอบคุณทุกวันและให้อภัยกับคนที่เคยทำผิดกับเราอุ้ยทำได้กันหรือเปล่านะคะคุณจะ unlock จักระนี้แล้วมีคนถามว่าจะให้อภัยยังไงคะเออมันทำกับดิฉันขนาดนี้ดิฉันจะมาให้มันทำไมคะดิฉันจะบอกเลยว่าการให้อภัยดิฉันเจอมากับตัวแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆโดยที่การให้อภัยของคุณมันไม่จำเป็นจะต้องกลับไปคบไปคุยอะไรกับเขาแค่ให้อภัยทางจิตใจแล้วก็ปลดล็อกความรู้สึกนั้นออกไปมัน unlock เองแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นฉันกล้าการันตีเอาจริง เรื่องเนี้ยถ้าฉันไม่ได้ประสบการณ์จากตัวฉันจะไม่มั่นใจแล้วมาบอกฉันบอกเลยนะจ๊ะการให้อภัยมัน มันไม่หนักอีกต่อไป นะคะ ให้คุณคิดนะคะว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ยเขาก็เพิ่งเกิดมาครั้งแรก หรือชาติอื่นแม่งเคยเกิดมาแล้วก็ได้อีดอก แต่ว่าทุกคนก็มาเรียนรู้เรื่องราวในชีวิตพร้อมๆกับเราเนี่ยแหละ บางสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะทำให้มึงแล้วก็ได้ หรือนั่นคือเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไร นั่นคือสิ่งเดียวที่เขารู้ว่ามึง มันคือสิ่งเดียวที่เขา react ออกมาแบบนั้น ซึ่งมันอาจจะเจ็บปวดสำหรับเรา มันก็คงรู้สึกแย่ รู้สึกมีความโกรธ แต่สุดท้ายแล้วถ้ายังยัง holding ไว้ ใครที่ปวดอ่ะ ใครที่เจ็บอยู่ คือเรา ถ้าใจเราปล่อยได้เร็วเท่าไหร่ เราจะเบามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งใครได้ประโยชน์คะ เราเสือกได้ประโยชน์ค่ะ อีดอก มันไม่อาจจะไม่ได้ประโยชน์ มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอภัยค่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์ค่ะ เราต่างหากที่ได้ประโยชน์ แล้วชีวิตเราอาจจะ move on ได้ ไวมากๆ แล้วไปทำอย่างอื่นที่มีสาระประโยชน์ให้กับตัวเองต่อนะคะ สำหรับ feel ฉันไง ถ้าเกิดใครแบบ โอ๊ย ฉันจะโกรธมาตอบ ฉันไม่ให้อภัยมาหรอกค่ะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ให้เอาเรื่องของมึงค่ะ ชีวิตใครชีวิตมันนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่คุณไม่ให้อภัยหรือให้อภัยใครทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะอีดอกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ให้อภัยกันได้ก็ดีนะจ๊ะจักระที่ห้านะคะ throat จักระนะคะ จักระที่เกี่ยวกับการพูด การ express ระบายออกมานะคะ มีความสีฟ้านะคะ อยู่กับต่อมไทรอยด์นะคะ เป็น masculine จักระ เรา influence ทุกจักระได้ด้วยการใช้คำพูดนะคะ จักระนี้คือ powerful มากนะคะ คำพูดเนี่ยสามารถฆ่าคนได้ และคำพูดสามารถสร้างคนได้ และคุณสามารถตอแหลได้ ไม่ว่าคุณจะพูดทำร้ายใคร พูดเพื่อส่งเสริมใคร หรือว่าตอแหลไปวันๆ จักระนี้ดิฉันบอกเลยว่ามีความสำคัญมาก ถ้ามัน balance นะคะ คุณก็กล้าที่จะพูดความจริงในสิ่งที่คุณควรพูดนะคะ แล้วก็คุณก็จะกล้ายืนหยัดเพื่อตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่พูด คุณจะฟังคนอื่นได้ด้วยนะจ๊ะ ถ้ามัน close เนี่ย คุณจะมีความขี้อายนะคะ ไม่จริงใจ คนตอแหลอย่างพวกคุณนี่จักระนี้ปิดหรือเปล่าคะ หรือตัดสินคนอื่นไม่ฟังคนอื่นนะจ๊ะ ถ้าจักระมัน blow up นะคะ มันเปิดเกินไปเนี่ย คุณจะพูดมาก นินทา ไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่น แล้วก็ skill การสื่อสารต่ำนะคะ ดิฉันก็เคยเป็นคนอย่างนั้นแหละค่ะ อีดอก <laughs> พูดมากแบบนั้นแหละ มันเปิดเกินนะคะ เราจะ healing throat จักระได้นะคะ ด้วยการเขียนจดหมายนะคะ หรือโทรหาใครสักคนที่คุณอยากจะพูดความจริงกับเขานะคะ ออกไป ไม่ใช่โทรไปด่านะคะ คุณอาจจะแบบโทรไปคุยแล้วบอกความรู้สึกจริงๆของคุณ หุยก็แอบแรงอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เธอจะกล้าหรือเปล่า อุ้ยดอก โทรไปอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว อยากคุยดีๆ กลายเป็นด่าขึ้นมา แล้วทำยังไง ลองฝึกร้องเพลงไหมเออ ฝึกร้องเพลง กรี๊ดก็ได้ ถ้าฉันแนะนำให้กรี๊ด กรี๊ดมันออกมาค่ะ กรี๊ดใส่หมอน เวลาฉันโมโห ฉันก็อยู่คนเดียวกรี๊ดใส่หมอน express มันค่ะ อย่าไป suppress มันนะคะ ต่อมานะคะจักระที่หก third eye จักระนะคะ อุ้ยจักระนี้นะคะ เป็นจักระที่เกี่ยวกับการเข้าใจและเห็นความจริงนะคะ สีน้ำเงินเข้มหรือม่วงนะคะ ติดกับต่อมไพเนียลนะคะ เป็น feminine จักระนะคะ เกี่ยวกับ intuition นะคะ ญาณหยั่งรู้ และนี่นะคะ เป็นที่ที่เราสร้างโลกของเรานะคะ ด้วยการ manifest manifest ได้ดังใจฝัน เธอเชื่ออะไรนะคะ โลกของเธอที่เธอเห็นจะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ฟุกกะล่อนก็เป็นโลกของคนมีหนวดนะคะ เกี่ยวอะไร จักระนี้นะคะก็คือถ้ามัน balance เนี่ยคุณจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะ คุณจะ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆได้นะคะ ถ้ามันปิดเนี่ยคุณจะคิดไอเดียใหม่ๆไม่ค่อยได้ ไม่มีญาณหยั่งรู้มองอะไรตื้นๆเขินๆนะคะ ไม่มีจินตนาการแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ <laughs> เฮ้ยกูจัดอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> มันมันอะไรขนาดนั้นนะก็นี่ไงมันปิดมันก็เลยแบบเป็น feel นี้ แล้วถ้าเกิดมันมากเกินไปเนี่ยคุณจะคิดมากอีพวกคิดมากคิดเยอะอยากรู้ข้อมูลเยอะๆแต่รู้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะอุ๊ยกูหรือเปล่า <laughs> หลงไหลกับพลังจิตมากเกินไปแล้วก็ไม่มีสมาธิใครหลงเกินนะคะประสาทแดกเกินนะคะแนะนำนะคะให้คุณ healing ด้วยการนั่งสมาธิเอาสติกลับมาหน่อยนะจ๊ะต่อมานะคะจักระที่เจ็ด crown จักระนี่เขาจะเชื่อมต่อกันนะจักระนี้กับจักระนี้เขาเชื่อมต่อกันจะเข้าจักระจะอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะมันเปิดไหมคะเห็นไหม เอางงเลยนะคะอยู่ตรงกระหม่อมนะคะจักระนี้นะคะเป็นสีม่วงนะคะบางคนก็เป็นสีขาวบางคนก็เป็นสีทองนะคะแต่ฉันเป็นสีทองนะคะเธอจักระสีทองจักระสีทองจักระสีทอง feel นี้นะคะ <laughs> ดิฉันเห็นของดิฉันเองเขาก็งงเหมือนกันนะคะหรือว่าดิฉันไปติดภาพอะไรมาก็ไม่รู้นะคะดิฉันอาจจะจินตนาการของฉันไปเองก็ได้นะคะ crown จักระนี้นะคะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลนะคะเชื่อมต่อกับจักระตาที่สามนะคะคุณดาวน์โหลดข้อมูลจากจักรวาลได้นะคะนี่ คุยกันจากนี้เขาคุยกันเป็นเพื่อนกันนะคะเกี่ยวกับการ surrender และการปล่อยวางนะคะก็เชื่อมต่อกับต่อม pineal gland เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันที่เป็นฟลูออไรด์หรือว่าน้ำถ้าฝรั่งเขาจะกินน้ำก๊อกกันใช่ปะมันจะมีฟลูออไรด์อยู่ตรงนั้นแล้วทำให้ต่อมไพเนียลคุณเป็นสนิมมันจะไปเคลือบต่อมไพเนียลคุณอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยน่ากลัวมากนะคะอันนี้เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่นะคะไม่ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นทรายสัญลักษณ์ต่างๆจากจักรวาลนะคะเห็นเลขนะคะอาจจะไม่ใช่เลขหวยนะคะจะเป็นอ่านพวก angel number อะไรต่างๆการตีความนะคะและการ channeling การ channeling เหมือนการเข้าทรงอะมึง <laughs> ฟังพอพอพูดการเข้าทรงมันดูน่ากลัวเขาเลยเอา channeling แล้วกันดูเก๋ๆนะคะการ channeling ข้อความจากจักรวาลนะคะ ถ้ามัน balance นะคะมันจะเป็นยังไงคะเธอจะได้ยินการไกด์จาก gut feeling ของเธอนะคะเธอจะเดินไปในทางที่ถูก intuition เธอจะมาเองอะไรอย่างเงี้ยมี synchronicity ต่างๆจาก universe ฉันบอกเลยชีวิตอาจจะง่ายขึ้นไงไอ้จักระนี้เริ่มวูวูแล้วเริ่มแบบเฮ้ยงงแล้วถ้ามันมันปิดนะคะเธอจะไม่เชื่อใน universe เลย University ปะ <laughs> ไม่ใช่นะคะเธอจะไม่เชื่อในเรื่องของจักรวาลนะคะเธอจะรู้สึกแยกตัว separate แล้วก็เธอจะมีความ depression เครียดกับชีวิตจนเกินไปถึงขั้นแบบ depression กันไปเลยก็ได้จักระนี้นะคะถ้ามัน blow up เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเธอจะหลงไหลในเรื่อง spiritual จนเกินไปเช่นเธอจะมีของเล่นเยอะไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีหินนะ <laughs> หรือแม้แต่บางคนไปเล่นยาฉันเคยมีนะเห็ดอะ แต่ฉันไม่เล่น ไอ้ตัวเนี้ยเปิด เปิดจักระที่เจ็ดได้ แต่ฉันไม่เอา ฉันกลัวนะคะ ฉันรู้สึกว่าฉันนั่งสมาธิดีกว่าเก๋ๆนะคะ ถ้าเกิดเธอไปมากเกินไป เธอจะไม่ grounding เธอจะแบบ ลอยไปเลยอ่ะ มันจะแบบ เพ้อเจ้ออ่ะ เพ้อฝันอ่ะ แกเข้าใจปะ แล้วมันจะไม่อยู่กับการเป็นมนุษย์ของเราอ่ะ เธอต้อง grounded นะคะ กลับมาค่ะ กลับมาค่ะโกโก้ ด้วยการ healing ด้วยการนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ letting go ค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆ กรุบกรุบสุดท้ายแล้วจักระทุกจักระการ balance คือดีที่สุด โลกเรามันไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ balance อะไรที่ไม่ balance มันก็จะกระเดิด มันจะกระเปิบกระปาบกระเดอกระดาอยู่แล้ว get ปะ เพราะฉะนั้นเราควร healing จักระของเราเนี่ย ให้อยู่ในความ balance ที่สุดนะจ๊ะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องกับกะ กับกะ กับปะ จักระ ในสไตล์พี่มะเขือนะคะ ก็มา feel นี้ใครอยากรู้อะไรอีกอ่ะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เกี่ยวกับจักระต่างๆ และพวกจักระอะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับทางการเป็นโรคอะไรอย่างนี้อีกเยอะอีดอกมีอีกอีกมากมายนะคะ หลายสิ่งนะคะ ก็ลองใช้กันดู ลองลองไปดูกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สนใจซื้อแก้วได้นะคะ นี่เลยนี่เลย ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ